บทที่ 3 การติดต่อกับจิตใต้สำนึกโดยการสะกดจิตตนเอง Self Hypnosis คนเราจะทำอะไรได้หรือไม่ เริ่มต้นอยู่ที่การบอกตัวเองก่อน หากเชื่อมั่นอย่างมีพลังแรงกล้า ปราศจากความสงสัย มีแต่ความเชื่อว่าทำได้ จนความเชื่อนั้นฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกเมื่อใด เมื่อนั้นเราสามารถทำทุกอย่างได้สำเร็จ ในหลักสูตร Unleash the Power Within 2 ชั่วโมงสุดท้ายของวันแรก ผู้เข้าอบรมต้องเดินทางไปในกองไฟที่มีถ่านกำลังลุกโชน ซึ่งโดยธรรมชาติความรู้สึกของคนทั่วไป ไม่มีใครเชื่อว่าเป็นไปได้ และไม่มีใครกล้าทำ ก่อนการเดินลุยไฟจะเริ่มขึ้น ย้อนกลับไปในขั้นตอนการลงทะเบียนในตอนเช้า ทุกคนต้องเซ็นหนังสือยินยอมก่อนว่า หากถูกไฟคลอกก็จะไม่มีการฟ้องเรียกค่าเสียหายจากสถาบันผู้จัด และแม้ว่าทุกคนจะลงชื่อยินยอมไว้แล้ว แต่มีคนตัดสินใจเดินลุยไฟจริงๆเพียง 12 คน จากทั้งหมด 4,200 คน ในจำนวนนั้น ผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเสียงส่วนใหญ่ การอบรมเนื้อหาอื่นๆที่สุดยอดดำเนินมาตลอดวัน ระหว่างนั้น มีคนเปลี่ยนใจยอมเดินลุยไฟเหลือเพียง2คน จนถึงเวลา 20 นาฬิกา คุณแอนโทนี โรบิน เริ่มการสะกดจิตหมู่ให้ทุกคนขจัดความกลัว และให้ติดต่อกับพลังจิตใต้สำนึก ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง จำนวนผู้สมัครใจเดินลุยไฟเพิ่มขึ้นเป็น 4,200 คน เวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 10 สิงหาคม 2530 พื้นที่บริเวณข้างลานจอดรถของศูนย์ประชุม Long Beach Convention Center มลรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ผู้เข้าอบรมทุกคนยืนเข้าแถวตอน 10 แถวต่อกันยาวเหยียดเต็มพื้นที่ บริเวณหัวแถวแต่ละแถวมีหลุมกว้างประมาณ 1 เมตร ยาวออกไป 3 เมตร ในหลุมเต็มไปด้วยถ่านไฟสีแดงกำลังลุกโชนร้อนฉ่า กฎคือ ทุกคนต้องเดินลงไปในหลุมถ่านไฟที่กำลังลุกโชนด้วยเท้าเปล่า และเดินไปตามความยาวของหลุม ถึงตอนนี้ปรากฏว่ามีคนเปลี่ยนใจไม่ยอมเดินลุยไฟหลายร้อยคน เนื่องจากเกิดอาการหน้ามืดขึ้นมาฉับพลัน ผมเป็นคนหนึ่งในกลุ่มคนส่วนใหญ่ที่ไม่เปลี่ยนใจ เพราะคิดว่าไหนๆก็ลงทุนเดินมาไกลขนาดนี้แล้ว หากไม่ลองก็คงเสียทีที่เฝ้ารอเข้าฝึกอบรมหลักสูตรนี้ แต่ความจริงแล้วที่ผู้เขียนไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าได้สัญญาไว้กับคู่หูชาวแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มตัวโตอายุ 23 ปีที่จับมือผู้เขียนไว้แน่น ไม่ยอมไปไหน และตั้งแต่เห็นกองไฟ คู่หูของผู้เขียนผู้นี้ก็นิ่งเงียบไม่ยอมพูดจาอะไรทั้งสิ้น ทั้งที่ก่อนหน้านั้นในขั้นตอนการเตรียมตัวในห้องฝึกอบรม เห็นยังพูดจาหัวเราะคำรามอย่างสนุกสนาน ขณะที่ตัวผู้เขียนเองภาวนาให้คู่หูคนนี้อันตรธานไปบัดเดี๋ยวนั้น ก่อนเดินลุยไฟแดงฉาน เราสองคนทบทวนวิธีการขจัดความกลัว ทำสมาธิ ควบคุมความคิดและสะกดจิตตนเองอีกครั้งหนึ่ง แล้วตัดสินใจเดินเข้าไปในกองถ่านไฟสีแดงเพลิงข้างหน้า แล้วทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีอย่างไม่น่าเชื่อ เป็นเรื่องมหัศจรรย์แห่งกายกับจิตที่เกิดขึ้นครั้งแรกกับตัวเองตรงๆ ความรู้สึกของผู้เขียนและคู่หูในขณะนั้น รู้สึกเหมือนกันคือเหยียบลงบนพื้นดินอุ่นๆธรรมดาธรรมดาเท่านั้น เป็นความรู้สึกที่สุดจะยอดเยี่ยมและไม่มีวันลืม วันรุ่งขึ้นในห้องฝึกอบรม ไม่มีข่าวคนถูกไฟไหม้ สันนิษฐานว่าทุกคนคงประสบความสำเร็จคล้ายๆกัน สังเกตได้จากแววตาแห่งความมั่นใจ และความสนุกสนานที่เกิดขึ้นกับทุกๆคนจากเหตุการณ์นี้ เป็นเรื่องที่ชัดเจนว่า หากจิตใจมุ่งมั่นแล้วจะสร้างพลังมหาศาลให้ร่างกาย และสามารถทำอะไรก็ได้ วิธีการคุมจิตใจของตนเองให้มีพลังจนไม่รู้สึกเจ็บปวด เป็นเรื่องของการโปรแกรมระบบประสาทของเรานั่นเอง วิธีการนี้ใช้ในสาขาจิตแพทย์ หรือนักบำบัดทางจิตที่ใช้บำบัดผู้มีพฤติกรรมบกพร่องทางด้านจิตใจหรืออารมณ์ ซึ่งผู้ที่เชี่ยวชาญมากที่สุด และนำเรื่องนี้มาใช้แพร่หลายในประเทศสหรัฐอเมริกาคือ ดร.ริชาร์ด แบดเลอร์ ศาสตร์ด้านนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อ NLP หรือ Neuro Linguistic Programming หลักการก็คือให้กล่าวกับตัวเองซ้ำๆ ถ้อยคำเดิมๆ ด้วยอารมณ์มั่นใจสุดขีด โดยต้องทำร่างกายทุกส่วนให้ตื่นพร้อม เมื่อผ่านไประยะหนึ่ง แม้จิตสำนึกยังมีความรู้สึกกลัวอยู่ แต่ระบบประสาทของเราได้ยอมรับแล้วว่าไม่เจ็บปวด จากนั้นจะมีการสะกดจิตโดยใช้วิธีฝังโปรแกรมความเชื่อนั้น โดยการนำคนคนนั้นเข้าสู่สภาวะอารมณ์ครึ่งหลับครึ่งตื่น ขั้นตอนนี้จะเป็นการเปลี่ยนความเชื่อเดิมที่ว่าต้องเจ็บปวดเมื่อเจอกับเหตุการณ์บางอย่าง เป็นความเชื่อใหม่ว่าไม่เจ็บปวดอีกต่อไป โดยผู้นำการสะกดจิตจะปลูกฝังความเชื่อใหม่เข้าสู่ระบบประสาทและจิตใต้สำนึกพร้อมๆกัน การทำงานของจิตใต้สำนึกในส่วนนี้สำคัญมาก เนื่องจากเมื่อจิตใต้สำนึกรับความเชื่อมั่นนั้นไว้แล้ว ก็จะมีพลังควบคุมเหนือจิตสำนึกทันที การใช้จิตใต้สำนึกสร้างความสำเร็จ การให้จิตใต้สำนึกช่วยเราสร้างพลังดึงดูดโชคลาภและความสำเร็จนั้น มีขั้นตอนดังนี้ 1. ให้เขียนเป้าหมายหรือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดขึ้นมาเรื่องหนึ่ง จากนั้นให้เข้าไปในห้องปิดประตูอยู่คนเดียว แล้วอ่านดังๆ อย่างมีสมาธิว่าเราต้องการอะไร อาจจะเป็นบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ คนรัก ถูกลอตเตอรี่ ได้เดินทางไปต่างประเทศ มีคนมาช่วยเหลือเรื่องบางเรื่อง หรืออะไรก็ตามที่ปรารถนา โดยให้ระบุวันเวลาที่ต้องการให้เรื่องนั้นๆเกิดขึ้นด้วย ให้อ่านด้วยอารมณ์เข้มข้นจริงจัง ให้ลมหายใจ ร่างกาย และระบบประสาทตื่นเต้น กระตือรือร้น ให้ทำวันละ2 ครั้ง หลังจากตื่นนอนและก่อนเข้านอน 2. ก่อนเข้านอนทุกๆคืน หลังจากทำขั้นตอนตามข้อ1เสร็จแล้ว ให้ทำสมาธิโดยการนอนหงาย มือทั้งสองข้างแนบลำตัว หลับตา ดับไฟในห้อง หายใจเข้าลึก ออกยาวสม่ำเสมอ เมื่อรู้สึกผ่อนคลายมากๆ ให้นึกถึงสิ่งที่เขียนไว้ โดยจินตนาการให้เป็นภาพที่สดใส แล้วมองเห็นตัวเองเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ที่ต้องการ หรือเข้าไปอยู่ในครอบครองสิ่งของนั้นๆ พร้อมกับให้ยิ้ม และรู้สึกว่าตนเองมีความสุขอย่างยิ่ง ใช้เวลานี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหลับ นี่คือกระบวนการติดต่อกับจิตใต้สำนึกโดยตรงและจะส่งผลลัพธ์ที่คุณคาดไม่ถึงให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันการทำงานของระบบสมองและจิตใต้สำนึกจะติดต่อถึงกันทำให้โอกาสดีๆที่เราต้องการเป็นจริง วงเล็บ โอกาสไม่ดีที่เราไม่ต้องการก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน หากเราป้อนหรือบริโภคข้อมูลด้านลบเข้าสู่จิตใจมากๆ การทำงานของจิตใต้สำนึกมีหลายรูปแบบ บางครั้งเกิดขึ้นขณะที่เรากำลังตื่น และตื่นเต้น หาทางออกกับปัญหาต่างๆ ซึ่งต้องได้คำตอบในขณะนั้น แต่ในขณะที่จิตใจตื่นเต้นตึงเครียดมาก มักหาคำตอบไม่พบ แต่เมื่อทำใจให้สบาย แล้วปล่อยวาง จิตใต้สำนึกก็จะสร้างพลังดึงดูดชักนำเหตุการณ์ต่างๆ ให้ถักทอประสานเชื่อมโยงกัน จนปรากฏหนทางขึ้น หลายคนอาจเคยประสบกับตนเองมาแล้วว่า ขณะที่กำลังหมกมุ่นครุ่นคิดถึงเรื่องบางเรื่อง แล้วหาคำตอบไม่ได้ แล้วลืมคิดถึงเรื่องนั้นไปชั่วขณะ ต่อมาระหว่างทำกิจกรรมอื่นเช่น ขับรถ อาบน้ำ นอนเล่น ฉับพลันความคิดดีๆนั้นก็แวบเข้ามาในใจแล้วคำตอบก็ปรากฏขึ้น เมื่อหลายปีมาแล้ว เพื่อนสนิทของผู้เขียนคนหนึ่ง เดินทางไปสอบเข้ารับราชการ ซึ่งใช้มหาวิทยาลัยรามคำแหง วิทยาเขตบางนาเป็นสถานที่สอบ การสอบจะเริ่มขึ้นเวลาบ่ายโมง แต่วันนั้นรถติดมาก ถึงเวลาเข้าสอบแล้ว แต่เธอยังไม่ถึงทางเข้าสถานที่สอบ แถมรถยังติด ไม่มีท่าทีว่าจะขยับ คุณแม่เธอจึงชวนลงจากรถ เช่นเดียวกับคนอื่นๆ เพื่อว่าจ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้ไปส่ง ปรากฏว่าเมื่อถึงคิวมอเตอร์ไซค์ไม่มีรถเหลือเลย ตอนนั้นกังวลมาก ไม่รู้จะทำอย่างไร แต่อยากหารถมอเตอร์ไซค์สักคันไปส่ง ก็เดินไปหารถมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆ อย่างรีบร้อน จนไปพบปั๊มน้ำมัน จึงแวะเข้าห้องน้ำ เพราะคิดว่าเผื่อไปถึงก็จะเข้าห้องสอบเลยไม่ต้องเข้าห้องน้ำอยู่อีก เพราะตอนนี้เวลาเข้าห้องสอบก็ผ่านมาพอสมควรแล้ว พอออกจากห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน คุณแม่ของเธอก็มองเห็นรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งจอดอยู่ แต่ไม่มีคนขับ คุณแม่จึงถามหาเจ้าของรถ ทราบว่าเป็นรถของเจ้าของร้านขายของบริเวณนั้น ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง คุณแม่จึงถามเด็กในร้านว่าช่วยขับไปส่งลูกสาวให้หน่อยได้ไหม เพราะไม่มีรถรับจ้างและเวลานี้ก็สายมากแล้ว เจ้าของร้านก็อนุญาตให้เด็กเฝ้าร้านขับรถไปส่งให้ เมื่อไปถึงเธอก็รีบวิ่งเข้าห้องสอบ ซึ่งเวลาผ่านไปเกือบ 30 นาทีแล้ว เมื่อหย่อนก้นนั่งปรากฏว่าสัญญาณหมดเวลาเข้าห้องสอบดังขึ้นพอดี ปรากฏว่าวันนั้นเธอสอบผ่าน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นับพันนับหมื่นที่เกิดขึ้นกับทุกคน ที่พลังดึงดูดทำงานอย่างดีเยี่ยม อะไรคือสาเหตุให้เธอตัดสินใจเข้าห้องน้ำในช่วงขณะหน้าสิ่วหน้าขวานเช่นนี้ อะไรที่ทำให้คุณแม่ของเธอชายตาไปมองเห็นรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนั้น และอะไรที่ทำให้คุณแม่ของเธอต้องตัดสินใจขอให้คนซึ่งไม่ได้มีอาชีพรับจ้าง ช่วยขับรถไปส่งลูกสาวของตน คำตอบคือพลังดึงดูดในตัวเราทำงาน เนื่องจากแรงสั่นสะเทือนทางความคิดที่เราต้องการไปถึงห้องสอบทันเวลา เมื่อพลังความคิดเข้มแข็ง จิตใต้สำนึกก็จะส่งแรงสั่นสะเทือนออกไปดึงดูดเหตุการณ์ต่างๆ ให้ปรากฏขึ้นอย่างประจวบเหมาะ หรือเป็นเรื่องบังเอิญที่ทำให้พบกับเหตุการณ์อันเป็นองค์ประกอบต่างๆ ที่ทำให้สิ่งที่ต้องการบรรลุผล บ๊อบ พรอกเตอร์ นักจิตวิทยาและนักพูดที่มีชื่อเสียง ที่เริ่มต้นด้วยชีวิตล้มเหลว เสเพ เรียนไม่จบ ต่อมาใช้หลักการนี้จนประสบความสำเร็จร่ำรวยมีชื่อเสียงระดับประเทศสหรัฐอเมริกาภายในเวลาเพียงไม่กี่ปี ยืนยันว่าจิตใจของคนเป็นเสมือนวงกลมวงหนึ่ง หากแบ่งวงกลมออกเป็นสองส่วน คือส่วนบนและส่วนล่าง จะพบว่าส่วนบนเป็นส่วนที่เป็นจิตสำนึก ส่วนล่างคือส่วนที่เป็นจิตใต้สำนึก เมื่อเราเติมสิ่งต่างๆลงไปในจิตสำนึก ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เลยที่จะไม่ให้จิตใต้สำนึกรับสิ่งนั้นๆเข้าไปด้วย ความสามารถในการทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่จิตสำนึก แต่เป็นจิตใต้สำนึก โดยจิตใต้สำนึกจะสร้างพลังให้เกิดขึ้น โดยเราไม่อาจสำนึกรู้ได้ และร่างกายก็จะดำเนินการไปตามนั้นโดยอัตโนมัติ แจ็ค แคนฟิลด์ หนึ่งในผู้แต่งหนังสือขายดีทั่วโลก ชื่อ Chicken Soup for the Soul ได้ใช้หลักการนี้จนประสบความสำเร็จในอาชีพ ภายในระยะเวลาสั้นๆอย่างเหลือเชื่อ ยืนยันตลอดมาว่าการติดต่อกับจิตใต้สำนึกเป็นเรื่องสำคัญ และความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้จริงก็ต่อเมื่อต้องจดจ่อครุ่นคิดถึงเป้าหมายตลอดเวลาเท่านั้น โดยได้แนะนำขั้นตอนปฏิบัติไว้ดังนี้ 1. ตัดสินใจให้แน่นอนว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ 2. ระบุเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงลงไปให้ชัดเจนว่าเป้าหมายใดที่ต้องการบรรลุอย่างเร่งด่วนในเวลานี้ 3. สร้างจินตนาการว่าสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว ให้นึกหรือหลับตามองเห็นภาพตัวเองกำลังอยู่ในเหตุการณ์ที่ประสบความสำเร็จนั้นๆ แล้วรู้สึกมีความสุขกับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ 4. ลงมือทำ หมายความว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างที่จำเป็นเพื่อเดินไปสู่เป้าหมาย ในระหว่างนั้นให้คอยเฝ้าสังเกตสัญญาณที่จักรวาลหยิบยื่นชี้แนะให้ แล้วทำตามไปเรื่อยๆ โดยขจัดความสงสัยให้หมดสิ้นไป 5. ให้ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นจากการลงมือทำอย่างมีสติ ให้ถามคำถามตลอดเวลาว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างไปสู่เป้าหมายนั้นมีความหมายว่าอย่างไร เพราะนี่คือการหยิบยื่นโดยจักรวาลเช่นกัน ให้พยายามหาคำตอบจากทุกเหตุการณ์ทั้งด้านบวกและด้านลบ เพื่อให้มีการพยายามหาคำตอบจากทุกพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ จนบรรลุเป้าหมาย และให้จดจำไว้ว่าในระหว่างนั้นอาจจะมีเหตุการณ์ไม่สบอารมณ์ ผิดหวัง หดหู่ เกิดขึ้นเป็นระยะระยะ แต่นั่นคือสิ่งที่จักรวาลมอบให้เราจากการดึงดูดของเราเอง ในขั้นตอนนี้จึงต้องดูแลจิตใจตัวเองอย่างระมัดระวัง 6. ห้ามล้มเลิกความตั้งใจเด็ดขาด นี่เป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะพิสูจน์ว่าคุณได้ตัดสินใจและมีเป้าหมายที่ชัดเจนจริงหรือไม่ เรื่องบางเรื่องสิ่งที่เราต้องการอาจมีความยากง่ายต่างกัน จึงต้องใช้เวลาต่างกันในการบรรลุผล พลังดึงดูดจะสามารถดึงดูดความต้องการมาให้เราได้ช้าเร็วแค่ไหนขึ้นอยู่กับตัวเราเอง หากเราตัดสินใจเด็ดเดี่ยวว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องการ มีเป้าหมายชัดเจน แล้วไม่ล้มเลิกความตั้งใจ รับรองว่าในไม่ช้าจักรวาลหรือพลังที่ก่อเกิดสิ่งสรรพสิ่งก็จะทำให้ปรากฏสิ่งนั้นขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย ผู้เขียนเห็นว่าคำแนะนำ 6 ประการข้างต้นของแจ็ค แคนฟิลด์มีคุณค่ามาก มันทำให้เราสามารถเข้าใจการสร้างพลังดึงดูดในตัวเราได้ดียิ่งขึ้น ประเด็นสำคัญในบทนี้อีกอย่างหนึ่งคือ อย่าเพิกเฉยต่อสัญญาณหรือการบอกใบ้จากจักรวาล ให้คอยเฝ้าสังเกตว่าสิ่งใดจะเปิดเผยออกมา แล้วทำตัวให้สอดคล้องกลมกลืนกับเหตุการณ์นั้นๆ เพื่อจะนำไปสู่เหตุการณ์ที่เป็นภาพใหญ่ในลำดับถัดไป เพื่อให้ความต้องการของเราบรรลุผลเร็วขึ้น เมื่อติดต่อกับจิตใต้สำนึกได้แล้ว เราจะต้อง จบบทที่ 3